ครับโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็น add-on ที่สั้นนะครับวันนี้ผมจะมาแจก add-on เอ่อ เอฟ หนึ่ง นะครับผมคุณผู้ชมเห็น เอ่อ ข้างบนไหม เนี่ยไอตรงเนี้ย ดีนะครับตรง เอฟ หนึ่ง นะครับมันอยู่ใกล้ๆกับไอตรงที่กดอันนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับอยู่ข้างๆดูเอาไว้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับเออนะ <coughs> นี่นะครับผมเดี๋ยวผมเออ ให้ดูนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากนะดู เห็นไหมมันไม่มีอะไรละนะฮะ ก็ผมไม่รู้นะว่าเอาไปใส่กับ add-on อื่นได้หรือเปล่านะ ถ้าเอาไปใส่กับ add-on อื่นได้นะโอ้โหแจ่มแมวเลยนะครับ ถ้าใส่กับ add-on อื่นได้นะ เห็นไหมมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย นะครับผม นะอ๋อตัวนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะคะ คุณผู้ชมเห็นตัวข้างบนเลยใช่ไหมที่เป็นคำว่า เอฟ หนึ่ง นะครับ กดไปเลยครับกดตรง เอฟ หนึ่ง ไปเลยครับถ้ากดตรงอื่นมันจะไม่ได้นะเห็นไหมเห็นไหม ต้องกดตรงตัว เอฟ หนึ่ง นะครับกดไปเลย นี่นะครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับกดเดินกับกดกระโดดมันก็จะอยู่ที่เดิมนะครับผมกดตีก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับทุบบล็อกก็ได้นะครับผม แต่แค่จะไม่เห็นอะไรแค่นั้นเองนะครับ เออนะครับผมสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะบอกเลยนะครับเจ๋งสุดๆไปเลยนะครับผมก็ถ้าใครอยากให้ผมสอนทำอะไรเนี่ยก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะครับผมก็วิธีทำให้เป็นเหมือนเดิมนะครับก็จิ้มไปที่ตัว เอฟ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะครับจิ้มตรงอื่นมันจะจิ้มไม่ได้นะครับผมเนี่ยจิ้มตรงอื่นจะจิ้มไม่ได้ ก็กดไปที่ เอฟ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะครับเออ อุ๊ยอันนี้ผมกดผิด อุ๊ยกดผิดอีกแล้วเออแล้วผมจะบอกนะครับเข้ามาตรงนี้ก่อนแล้วก็ setting นะครับผม แล้วมันจะปรับตรงนี้โดยให้อัตโนมัติเลยนะครับผม คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับ ทุกคนคงรู้กันแล้วใช่ไหม ว่าต้องทำ add-on ยังไงนะครับต้องใส่ add-on ยังไงดาวน์โหลดยังไงนะครับก็คือต้องดาวน์โหลดมาแล้วก็กดอันนี้นะครับแล้วก็กดอันที่สองนะครับอันที่สองปุ๊บ เปิดมาแล้วมันจะมีคำว่า เอฟ หนึ่ง อยู่นะครับให้เรากดไป กดไปครั้งหนึ่งนะครับแล้วมันจะมีข้างล่างขึ้นนะครับก็กดไปที่ข้างล่างหนึ่งทีแล้วมันจะมาอยู่ในนี้ครับแล้วก็สร้าง map แล้วก็มาที่ Resource Pack ครับแล้วก็กดเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยฮะเนี่ยกดไปที่ เอฟ หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็กดข้างล่างปุ๊บ มันจะมีแต่ Resource Pack นะครับมันไม่มี B Behavior Pack นะครับมันมีแต่ Resource Pack นะครับ โอเคมันจะเป็นเท่านี้เออ ลืมไม่ดูเลย โอ้โหลืมอีกละ ก็นะครับมันจะเราไม่ต้องมาปรับตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเราไม่ต้องมาปรับตรงนี้กับตรงนี้นะเราก็แค่ เนี่ย เราเราก็แค่กดตรง เอฟ หนึ่ง นะครับผม นะฮะ นอกนั้นเราจะเห็นหมดเลยครับ โอเคอุ๊ย โอเคครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีกดกลับก็กดไปที่ เอฟ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ กด เอฟ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะ ก็มันจะอยู่ข้างๆกับเอ่อไอตัวนี้เลยนะครับ เนี่ย ตัวตัวที่ เอ่อเป็นขีดสองขีดนะครับ มันจะอยู่ข้างๆตัวขีดสองขีดเลยนะครับผม นี่นะครับ โอเค เออ เดี๋ยวผมลองไอ้นี่บ้างดิ ลองดูดีว่าถือดาบแล้วดาบมันจะหายหรือเปล่า ผมว่ามันน่าจะหายนะ โอเค ถือดาบปุ๊บ นั่นไงหายด้วยคุณผู้ชม สุดยอดเกิน กระโดดตี กระโดดตี เออ กระโดด เอาเอาเลย กระโดด เอา กระโดดตี เป็นไง เป็นไง เออ แล้วตอนนี้เราไม่รู้ด้วยนะว่าเราเลือกของอะไรอยู่ เออ โอเค ให้ทายนะ ตอนนี้ผมเลือกของอะไรอยู่ หรือว่าไม่ได้เลือกเลย หรือว่าผมเลือกอย่างเดิม โอเค ให้ทายครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิด ปุ๊บนั่นไงผมเลือกอย่างเดิมนะครับผม นะ เวลากดเอ่อ เอฟ หนึ่ง นะครับผม ผมก็จะไอ้นี่นะครับ มันก็จะกดอะไรไม่ได้เลยนะครับ เลือกอะไรไม่ได้เลยนะ เออ โอเค ถ้าคุณผู้ชมไม่รู้นะครับ ว่าจะกดกลับยังไงแบบไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ กด เอฟ หนึ่ง ปุ๊บ แล้วก็ไล่กดตรงเนี่ยจากตรงเนี้ยไล่กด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 จนกว่ามันจะเจอครับเนี่ย โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ add-on นี้มันก็มีนิดเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวบางครั้งผมเนี่ยจะทำเป็น add-on เอ่อ เอฟ สาม นะครับผม เอฟ สาม นะครับ นี่ครับ นี่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ คุณผู้ชมหลายคนคงรู้กันแล้วใช่ไหมว่า เอ่อ เอ่อ ลงยังไงนะครับ แค่ดาวน์โหลดแล้วก็กด แล้วก็กดเปิดนะครับ มันจะมีรูป Minecraft ก็กดเข้าไปใน Minecraft แล้วก็ทำตามที่ผมบอกเลยครับ กดไปที่ Setting นะครับ แล้วก็กดใส่ Resource Pack ไปครับ แล้วก็กดสร้าง map แล้วก็กด เอ่อ เลือกอะไรก็ได้ แล้วก็กดใส่ Resource Pack ตรงสร้าง map นะครับผม เออ นะฮะ ก็ add-on นี้ก็มันมันก็มีนิดเดียวนะครับสำหรับใครที่แบบ อยากไปทำแบบ TikTok อะไรแบบเนี้ย สร้างสร้างแล้วก็กด เอฟ หนึ่ง นะ แล้วก็บินอย่างเงี้ย บินบิน ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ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 อย่างเงี้ยครับ เออเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็บินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ นะครับผม โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ผมขอไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย